มีคอมเมนต์มาว่าอยากให้ผมทำคลิปปั้นพอร์ตด้วยทุน 10 เหรียญ ผมอ่านแล้วก็รู้สึกดีนะครับ เพราะมันทำให้ผมหวนกลับไปคิดถึง ตอนที่ตัวเองเริ่มต้น ผมต้องบอกก่อนเลยว่าพอร์ตแรกที่ทำให้ผมเริ่มทำกำไรได้ มันมาจากพอร์ต 10 เหรียญนี่แหละครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็เสียหายไปมากพอสมควรเช่นเดียวกัน แล้วก็เหลือเงินแค่ 10 เหรียญจริงๆ แต่ผมไม่ได้เอาพอร์ต 10 เหรียญมาเทรดตรงๆนะครับ ผมเอาไปเปลี่ยนเป็นพอร์ตเซนเพื่อให้มีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น แล้วผมก็ใช้เวลาถึง 1 เดือน ปั้นพอร์ตให้โตขึ้นมา 2 เท่า ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นพอร์ตดอลลาร์เหมือนเดิม แล้วก็เทรดต่อ ผมไม่เคยตั้งเป้าว่าพอร์ตจะต้องโตเท่าไหร่ แต่ผมแค่ไม่หยุด บางส่วนก็ถอนมาใช้ บางส่วนก็เก็บไว้ในพอร์ต แต่ต้องพูดตามตรงนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เพื่อรอดูการปั้นพอร์ตโชว์ คงต้องปิดคลิปนี้ไปก่อน เพราะสำหรับผมการเทรดคืออาชีพ ไม่ใช่การโชว์ คุณลองฟังสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ดูนะครับ แล้วลองคิดตามดูว่า มันจริงไหม หลายคนที่เข้ามาในวงการนี้ ไม่ได้เริ่มจากความพร้อม แต่เริ่มจากความเจ็บปวด บางคนเสียหายมาเยอะ ไม่กล้าลงทุนเงินก้อนใหญ่ จึงใช้พอร์ตเล็กๆ พวกเขาไม่ได้อยากเห็นแค่พอร์ตโต แต่เขาอยากเห็นว่าความหวังของเขายังมีเหลืออยู่ไหม เขาอยากเห็นกระบวนการจริง ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ อยากเห็นคนที่เทรดเป็นอาชีพ ลงมือทำจริง ไม่ใช่แค่พูดในทฤษฎี อยากรู้ว่าคนธรรมดาคนหนึ่งถ้าพยายามมากพอจะเดินมาถึงจุดนี้ได้ไหม คำตอบของผมก็คือ ได้แน่นอน แต่คุณต้องอดทนมากกว่าที่เคยอดทน อดทนมากกว่าคนทั่วไป ต้องเดินต่อแม้ไม่มีเสียงปรบมือ และต้องเชื่อในวันที่ไม่มีใครเชื่อในตัวคุณเลย ผมปั้นพอร์ตเซน แล้วเปลี่ยนเป็นพอร์ตดอลลาร์ทำกำไร ถอนเงินใช้ และเทรดต่อ ผ่านไป 6 เดือน ผมมีเงินอยู่นอกพอร์ต 1,000 ดอลลาร์ นี่ไม่ใช่การอวดครับ แต่มันคือการบอกว่ามันเกิดขึ้นได้ ถ้าคุณทำมันมากพอ โดยที่ไม่ยอมแพ้ เหตุผลที่ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เพราะมุมมองของการปั้นพอร์ต 10 เหรียญของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนมองว่าเป็นจุดเริ่มต้น บางคนมองว่าไร้สาระ บางคนมองว่าเสียเวลา บางคนมองว่าคุ้มค่าที่จะลอง และบางคนก็มองว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่มีความเสี่ยงต่ำ และผมเองก็เคยคิดแบบเดียวกับคุณ ผมเคยมองว่าการปั้นพอร์ต 10 ดอล คือโอกาส แต่ไม่รู้เลยว่าผมติดอยู่ในลูปเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เทรด ล้างพอร์ต เติมใหม่ วนอยู่ตรงนี้ปีแล้วปีเล่า จนสุดท้ายมันไม่ใช่การปั้นพอร์ตอีกต่อไป แต่มันคือการเผาเงินทิ้ง แบบมีเหตุผล ให้ตัวเองเสมอ วันหนึ่งผมก็มองย้อนกลับไปดูตัวเองว่า ถ้าเอาเงินที่เคยเสียไปกับการลองผิดลองถูกเหล่านั้น มารวมเป็นเงินก้อน แล้วใช้ความรู้ง่ายๆ เทคนิคหรือเงื่อนไขง่ายๆ มาวางระบบเทรดตามขั้นตอน ลองเงื่อนไข มันจะเกิดอะไรขึ้น คำตอบก็คือ มันง่ายกว่ามาก และยั่งยืนกว่าเยอะมาก เพียงแค่เราหยุดพยายามเอาเงินน้อยไปแลกเงินมาก แล้วลองเปลี่ยนเอาเงินมากไปหาเงินน้อย แต่สม่ำเสมอ เมื่อเทรดไปสักระยะ มุมมองของการเทรดของคุณจะเปลี่ยนไป คุณจะก้าวเข้าสู่เส้นทางของนักลงทุน คุณจะเข้าใจว่าสิ่งนี้มือใหม่จะไม่ต้องการ คุณจะเข้าใจว่าการเทรดไม่ใช่ความตื่นเต้น แต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณคว้ากำไรได้เรื่อยๆ แบบสม่ำเสมอ ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่เคยรู้ว่าตัวเองอยู่ตรงจุดไหน เป็นนักลงทุนหรือแค่นักพนันที่มีเหตุผล สองสิ่งนี้ดูเผินๆอาจจะคล้ายกันนะครับ แต่แตกต่างกันอย่างชัดเจนตรงที่ว่า อย่างหนึ่งมีกระบวนการ อีกอย่างหนึ่งใช้ความคาดหวัง อย่างหนึ่งใช้เหตุผล อีกอย่างหนึ่งใช้อารมณ์ แล้วผมเลือกบอกตัวเองว่าพอแล้ว พอแล้วกับความเร่งรีบ พอแล้วกับการลุ้นความสนุก พอแล้วกับความเสี่ยงที่ไร้ระบบ ผมไม่ใช่นักพนันอีกต่อไป ผมคือนักลงทุน ที่รู้ว่าเงินก้อนเล็กๆ ก็ต้องเดินในวิถีของมัน ไม่ใช่รีบวิ่ง จนล้มเองกลางทาง แน่นอนครับ เมื่อก่อนผมก็เคยคิดว่าการปั้นพอร์ต10เหรียญคือโอกาส เพราะตอนนั้นผมยังขาดมุมมองของนักลงทุน ผมตัดสินทุกอย่างด้วยความเชื่อด้วยมุมมองของตัวเอง วันนี้ผมมองย้อนกลับไป ผมไม่เคยโกรธตัวเองในวันนั้นเลย ผมแค่เข้าใจว่าวันนั้นผมยังเป็นเม่า เลยมีมุมมองของเม่าที่เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง แล้วตัดสินว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ตามกรอบของสังคมเทรดที่สอนกันมา ผมเคยหลงไหลกับคำศัพท์เท่ๆ ที่เข้าใจยาก เทคนิคที่ซับซ้อน พูดให้ใครฟังเขาก็ไม่รู้เรื่อง รู้สึกว่ามันเท่ รู้สึกถึงความพิเศษ แต่มันไม่ใช่สาเหตุของกำไร ผมจึงทิ้งสิ่งเหล่านั้นไปทั้งหมด แล้วกลับมาเรียนรู้วิธีการที่มันง่ายที่สุด หรือเรียกกันว่า back to the basic นั่นเอง ถ้าวันนี้คุณยังเป็นแมงเม่าที่บินหาความสำเร็จในรูปแบบที่รวดเร็ว โดยที่ไม่รู้ว่าแสงไฟที่สว่างที่สุด คือไฟที่เผาทำลายคุณได้เร็วที่สุด จุดจบของคุณก็คือต้องยอมแพ้ให้กับตลาดนี้ กลับมาที่การปั้นพอร์ต10เหรียญ ผมอยากให้คุณลองนึกภาพตามดูนะครับ คุณเริ่มทำงานจากรายได้วันละ300 ไต่เต้าจนได้เป็นผู้บริหาร รายได้วันละ 3,000 แล้วมีคนขอให้คุณเริ่มใหม่อีกครั้ง เพราะเขาสงสัยและอยากรู้ว่าคุณยังกลับขึ้นมาในจุดเดิมได้อีกไหม ฟังดูน่าท้าทายใช่ไหมครับ แต่มันเป็นการแลกกับเวลา กับพลังงาน กับรายได้ทั้งหมดที่เคยมี เพื่อพิสูจน์บางอย่างที่เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์แล้ว Full Time Trader ที่เทรดเป็นอาชีพจะไม่เสียเวลาปั้นพอร์ตเล็กจาก10เหรียญแค่เพื่อทำให้ดู เพราะเวลาของเราคือต้นทุนที่แพงที่สุด และการปั้นพอร์ตเล็กต้องใช้พลังงานมหาศาล ทั้งจิตใจ สมาธิรวมถึงการวางแผนกลยุทธ์ มันคือการยอมปิดบริษัทที่กำลังทำกำไร แล้วเดินกลับไปขายของข้างถนน เพื่อพิสูจน์ว่าผมเก่งอยู่นะครับ ถามหน่อยครับว่าเจ้าของกิจการที่ปั้นจาก 1 ล้านไปถึง100 ล้าน เขาจะยอมกลับไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ เพื่อพิสูจน์ตัวเองอีกไหม แน่นอนว่าเขาทำได้ แต่คำถามที่ลึกกว่านั้นก็คือมันคุ้มไหม และมันจำเป็นแค่ไหน ผมไม่ได้บอกว่าการปั้นพอร์ตเล็กผิดนะครับ แต่บางคนทำเพื่อขายคอร์ส บางคนทำเพื่อโปรโมทกลุ่ม บางคนทำเพื่อขายเครื่องมือ ซึ่งก็ไม่ได้ ผิดเลย ถ้าจุดประสงค์ของเขาชัดเจน แต่ผมไม่ได้ทำแบบนั้นเลย ผมไม่ได้ขายอะไรเลย และผมก็เลือกที่จะให้ความรู้ฟรี เพราะผมรู้ว่าบางคนแค่ต้องการแสงไฟเล็กๆ ให้เขากล้าเดินต่อ และนั่นคือสิ่งที่ผมเลือกจะทำ ไม่ใช่เพราะว่าต้องพิสูจน์ตัวเอง แต่เพราะผมรู้ว่าบางครั้งคนที่เดินมาไกล ไม่จำเป็นต้องหันกลับไปเพื่อโชว์อะไร แต่เขาอาจจะเดินย้อนกลับไปเพื่อจูงใครบางคนออกจากความมืด ผมก็เคยเป็นคนหนึ่งที่หลงอยู่ในความมืด และได้เรียนรู้จากความรู้ฟรีๆ ที่เป็นความรู้ที่เรียบง่าย แต่อาจจะไม่เป็นที่นิยมสำหรับมือใหม่ อาจจะไม่ตื่นเต้นเร้าใจไร้ซึ่งความท้าทาย แต่มันกลับกลายเป็นว่าความเรียบง่ายทำให้ผมได้กำไรจนถึงทุกวันนี้ และมันไม่ได้หมายความว่าทุกวันนี้ที่เทรดผมไม่ขาดทุน ผมขาดทุนแต่ขาดทุนน้อยกว่ากำไร คุณไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งก็ได้ครับ แต่ถ้าคุณอยากเป็นหนึ่งในคนที่ไม่หยุดเดิน ผมก็ยินดีที่จะเดินไปด้วยกันกับคุณ หลายคนอาจจะมองว่าคลิปนี้ผมเทรดสั้นแบบไม่มี Risk Reward Ratio แบบไม่วาง TPSL คุณอาจจะมองว่ามันคือความเสี่ยง แต่สำหรับผมความเสี่ยง คือสิ่งที่เราไม่รู้ แต่ถ้าเรารู้มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง และคุณก็ไม่รู้เลยว่าผมรอกราฟโซนนี้มากี่วันสำหรับเทรดเดอร์มันไม่ใช่ความรวดเร็วว่าคุณใช้กี่นาทีในการเทรด แต่มันเป็นการสังเกตว่าคุณรอด้วยเหตุผล หรือคุณรอด้วยความอดทนแบบไม่เข้าใจ ติดปัญหาเรื่องไหนไม่เข้าใจอะไร ถ้าเป็นความรู้ที่ไม่สามารถหาได้ในอินเทอร์เน็ต ก็พิมพ์มาได้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือว่าได้อะไรจากคลิปนี้มีมุมมองที่แตกต่างแบบไหนก็พูดคุยกันเพื่อที่เราจะได้พัฒนาไปด้วยกันทั้งสองฝ่ายสำหรับวันนี้ 2K Trading สวัสดีครับ